สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ พบกับพี่เพร์ลแอลโลนะคะเอเจนซี่ของเราพี่ๆทุกคนน่ารักมากนะคะ โฆษณานิดหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการเขียน GTE ละกันนะคะ ก็เขียนยังไงให้มันโปรและให้มันเทพนะคะ อย่าเพิ่งอย่าแบบ skip เลยสักจุดนะคะ หรือ save เก็บไว้เพื่อที่จะได้ทำเองได้นะคะอ่ะตัวนี้ก็คือ GTE เขียนยังไงเขียนให้ครบนะคะ ก็คือต้องเขียนให้ครบตอบทุกจำตอบทุกคำถามที่อิมเขาถามเนาะเขาก็จะมีถามประมาณประมาณ แปด อย่างที่เขาอยากรู้ หนึ่ง ก็คือแนะนำตัวนักเรียนเนาะ study background เป็นยังไง แบบพื้นเพพื้นหลังการเรียนการศึกษาเราเป็นยังไงนะคะ ไม่ต้องไล่เยอะไปถึงประถมนะ ก็ไล่ไปแค่แบบการศึกษาล่าสุดอ่ะจบอะไรมาจบปตรีคณะอะไรที่ไหนก็ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ถ้า drop เนี่ยให้ระบุด้วยว่า drop มานะคะ เพราะว่าเวลาเขาคำนวณอ่ะเขารู้นะว่าอุ๊ยคนนี้อายุเกินแล้วทำไมถึงยังเรียนปตรีอยู่อ่ะอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเฮ้ย question ว่า gap study ของเราคือไม่ระบุมาอันเนี้ยอาจจะแบบอาจจะแบบโดนปฏิเสธได้นะถ้าไม่ได้เขียน อืมสองก็คือ employment record นะคะ ก็คือทำงานอะไรมาบ้างให้ไล่ไปเลยตั้งแต่งานแรกงานสองงานสามถึงปัจจุบันนะคะเออสามทำไมถึงอยากเรียนคอร์สนี้นะคะ ก็คือเขียนมาเลยเหตุผลอยากเรียนเพราะว่าเออคอร์สนี้มันค่อนข้างแตกต่างไปดูมาหลายที่แล้วไปดูที่ไหนมาบ้างอ่ะเขียนมาได้เลยนะคะ แล้วก็สี่คอร์สนี้ไม่มีในคอร์สนี้ก็มีในเมืองไทย แต่ทำไมเราถึงเลือกที่จะมาเรียนที่โรงเรียนนี้ที่ออสเตรเลีย เออ อันนี้ก็เราก็ต้องเขียนให้เขารู้เนาะ แต่เขาจะได้เห็นถึงอ่าความตั้งใจว่าเราอยากมาเรียนที่โรงเรียนไหนเพราะอะไร อ่ะห้า อนาคตอยากทำงานอะไร ตัวนี้สำคัญมากๆเลยในอนาคตเนี่ย คือสถานทูตชอบคนที่มีเป้าหมายอาชีพชัดเจน เออ อันเนี้ยก็คือสำคัญมากนะคะ พี่ไฮไลท์ไว้เลยเป็นสีดำตัวใหญ่ๆ เนาะหกในเรื่องพันธะผูกพันทางครอบครัวนะคะ ครอบครัวมีใครบ้าง ระบุให้หมดความสัมพันธ์ เอ่อ อายุอาชีพรายได้นะคะ เจ็ด การเงินของสปอนเซอร์นะคะ การเงินของสปอนเซอร์เนี่ยเป็นยังไง financial sponsor เอ่อ ใครที่สามารถสปอนเซอร์เราได้บ้าง ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แน่นอนเนาะ คือไม่ต้องถามเหตุผลยังไงเขาก็ให้เงินเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นญาติ อ่า เป็นญาติหรือคนในครอบครัว อย่าลืมทำจดหมาย sponsorship letter ด้วยนะคะ ก็คือเป็นจดหมายสปอนเซอร์ว่าจุดประสงค์อะไรที่เขาจะให้เงินเรานะคะ อ่า คือญาติใช้ได้ คนในครอบครัวใช้ได้ แล้วก็ถ้าเป็นบริษัทก็ใช้ได้ให้ออกจดหมายมานะคะ แต่บริษัทเนี่ยก็ เอกสารเพิ่มเติมเยอะนะคะ อันนั้นค่อยว่ากันอีกคลิปนะคะ แล้วก็ต่อมาสุดท้ายและประวัติการเดินทางนะคะ ตัวนี้สำคัญมากๆเลย ก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็บล.ควรใส่ evidence convincing support นะคะ ตัวนี้หมายความว่าก็คืออ่าหลักฐานแสดงแสดงศักยภาพของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็น คือถ้าเราแบบ เฮ้ย เหมือนเราต้องพูฟนิดนึงเนาะว่าเราเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพค่ะสถานทูต เออ แล้วก็แบบบอกเขาไปว่า เนี่ยฉันเคยฝึกงานนะที่ เค พี เอ็ม จี Reuters อ่า พี ดับเบิลยู ซี โห มันเป็นบริษัทดังทั้งนั้นเลย อันเนี้ยก็จะ build ในตัวของโปรไฟล์และความน่าเชื่อถือของตัวเรานะคะ หรือว่าเราอาจจะเราต้อง base ตามแบบว่าเอกสารที่เรามีเนาะ เราอาจจะมีแบบ certificate ต่างๆ แล้วก็เอามาสามารถเขียนได้ build ให้แบบโปรไฟล์ดูสวยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่พี่โพเขียนแล้วแบบผ่านมาโดยตลอดนะ ก็คือเดี๋ยวพี่จะให้ดูเป็นแบบการเขียน GTE one page แบบเทพๆละกันนะคะ คือคือปกติแล้วอ่ะพี่เพร์ลก็จะเขียนหนึ่งหน้านะคะสำหรับน้องที่เรื่องไม่เยอะ เรื่องหมายถึงเรื่องราวของตัวเองแล้วก็ชีวิตของเราเนี่ยก็คือเหมือนเรียนจบมาแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ย ก็จะประมาณหนึ่งหน้านะคะ แล้วก็จะเขียนโดยมากที่สุดเนี่ยจะไม่เกินสามหน้านะคะ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าตัวอย่างเป็นยังไงนะคะ <coughs> เดี๋ยวมาต่อคลิปสองดีกว่า ดีไหม หรือว่าไง เอาคลิปนี้ก่อนสักครึ่งหนึ่ง โอเค ก็บอกสถานทูตว่า Dear Australian Embassy นะคะ ฉันชื่ออะไร อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ study background เนาะ เมื่อกี้ตามไล่มาเลยเนาะ ฉันอายุเท่าไหร่ เป็นใคร อ่ะ แนะนำตัวซะหน่อย เสร็จปุ๊บ อ่ะ เป็น employment record นะคะ ก็คืองานของเราเนาะ ไล่มาเลยว่าแบบว่า เอ่อ ตั้งแต่ฝึกงานก็ได้ ไปฝึกงานที่ไหน ยิ่งฝึกงานบริษัทใหญ่เนี่ย ยิ่งควรใส่เข้าไปเลยนะคะ อืม แล้วก็ อ่ะ เขียน referee ซะหน่อย referee คือบุคคลที่สามารถอ้างได้ว่าแบบ เฮ้ย เขาสามารถบอกเราได้ อ่ะ บอก บอกสถานทูตได้ ให้ความมั่นใจกับสถานทูตได้ว่าเราทำงานที่นี่จริงนะคะ ก็ใส่ เอ่อ ชื่อเบอร์โทร ที่อยู่ติดต่ออะไรอย่างนี้ เป็นที่อยู่บริษัทได้ยิ่งดี อีเมลบริษัทได้ยิ่งดีนะคะ แล้วก็ <coughs> เหตุผล อ่า ตัวนี้สำคัญมาก เหตุผลว่าทำไมเราถึงอยากที่จะมาเรียนคอร์สนี้ อย่างคนเนี้ยเขาก็อยากไปเรียนคอร์ส ไอ เอล นะคะ ก็เขาบอกว่าเหตุผลที่อยากไปเรียนคอร์ส ไอ เอล เนี่ย ก็คือฉันอะไป เอ่อ ฉันเนี่ยสอบ ไอ เอล มาได้เป็น ไอ เอล คะแนนอยู่ที่หกนะคะ คือภาษาอังกฤษอะมันต้องกลัวผิดกลัวถูกนะคะ แค่เขียนให้มันดู grammar แบบ แบบโอเค อ่านรู้เรื่องใช้ tense แบบว่าอดีต ปัจจุบัน อนาคตให้ถูก อันเนี้ยคือถือว่าโอเคแล้ว เพราะยังไงเราไปเรียนภาษาอังกฤษอะ เรา เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเขียนเป๊ะปังอะไรอยู่แล้วนะ อืม อย่างตอนเนี้ยเขาบอกว่าฉันเนี่ยได้ ไอ เอล หก นะ แล้วก็วงเล็บให้ดูหลักฐานที่แนบมาด้วย เราจะสามารถแนบไปข้างท้ายใน GTE หรือจะแนบไปใน ในอ่าตัวในตัวแบบว่า Immi Account ก็ได้นะคะเอออย่างไรก็ตามเนี่ย ฉันน่ะก็มีจุดประสงค์ว่าอยากเข้า Melbourne University จังเลย เออเขาจบ Bachelor มาแล้วเนาะ แล้วตอนนี้เขาก็อยากไปแบบ อยากไปเรียนต่อ Master of Marketing แต่ว่ามันต้องใช้ ไอ เอล หกจุดห้า ก็คือขาดอีก ศูนย์จุดห้า เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตั้งใจที่จะไปเรียน อ่า อะไรแบบนี้นะคะเออ อันนี้ก็มีเหตุผลนะ ค่อนข้าง strong เลยนะคะ อ่า เสร็จปุ๊บยังไงต่อ ก็ฉันเนี่ย อ่า มาดูเรื่อง Family Tie บ้าง อ่า Family Tie ก็บอกไปเลยค่ะ ฉันน่ะมี มีครอบครัวเนี่ยมีใครบ้างนะคะ ก็มี อ่า คุณแม่ คุณแม่ อ่า แล้วก็ she is to retired นะคะ ก็คือแบบว่า เออ เธอเกษียณแล้วนะ แล้วก็มีบ้าน มีตึก มีอพาร์ตเมนต์ แล้วก็แนบเอกสารเนาะ การเขียนที่ดีก็คือการเขียนที่ต้องแนบเอกสารนะคะ แล้วก็คุณพ่อ คุณพ่อก็เป็น digital marketer นะ ตอนนี้กำลัง working อยู่ที่แบบ เอ่อ Rabbit Tails อ่า แล้วก็แนบเอกสารของคุณพ่อไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องแนบเอกสารตอนแนบ attach เอกสารวีซ่าอยู่แล้วนะ อ่า เดี๋ยวมาต่อกันคลิปสอง โอเค เดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะ สำหรับวันนี้ก็ถ้าใคร อ่า ไว้วางใจ Allo เนี่ยก็สามารถเข้ามา เอ่อ ทำ GTE กับเราได้ แล้วก็ไปเรียนกับเราได้นะคะ ให้พี่เพิร์ล ให้พี่ปาล์ม พี่เต้ พี่จ๋าย พี่ส่งไปนะคะ เพราะว่าเรานี่คือพร้อมส่ง คือตอนนี้คือน้อง น้อง น้องไม่ค่อยมีนะคะ ก็คือมาได้ช่วงนี้เริ่มว่างแล้ว <laughs> โอเค มากันเลยได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่กังวลในเรื่องของวีซ่าไม่ผ่านเยอะไหม ตอนนี้ของ Allo ตั้งแต่ ตั้งแต่เดือน หกหรือเจ็ดนะคะ ก็คือเรายัง ยังไม่มีเจอเคสไม่ผ่านเลยนะคะ ก็คือผ่านหมดนะคะ ก็ ก็สามารถมาปรึกษาได้นะคะ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่รับชม ไปแล้ว